ไป ทำงานหรือเปล่า ฮัลโหลเออธรรมนัสกับพักนะ ก็ไม่ได้พักขนาดนั้นหรอกลูกน้องมันทำเกิน26 วันไงก็เลยมันไม่มีกระเป๋าขึ้นก็เลยพักตามลูกน้องไปเลย พรุ่งนี้ถึงมาทำ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันอยู่ที่ ประตูน้ำนะครับ ตรงที่เราอยู่นะตอนนี้คืออินทราสแควร์นะ แหล่งขายเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ เดี๋ยวยังไงก็ชมบรรยากาศนะของอินทราสแควร์ก็จะเดินดูรอบๆนะ ดูบรรยากาศการซื้อขาย
Minus 250, 130. Ayan. Meron din tayong ganito, guys. Oh. Ma'am Weng, 880 pesos lang.
ก็ตอนที่เรามาก็ยัง ถือว่ายังเช้ามากนะครับ ก็ ลูกค้าคนค้าขายก็ยัง ไม่เยอะสักทีเดียว แหล่งค้าขาย ของ แหล่งค้าขายประตูน้ำเป็นแหล่ง เสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับการซื้อขายแหล่งก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก ย่านหนึ่งของประตูน้ำนะ แล้วก็เป็นธุรกิจค้าขายสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะที่ซื้อเสื้อผ้าไปต่างจังหวัดกันนะครับ แล้วก็เดินไปชมเรื่อยๆนะเพราะว่า ค่อนข้างจะเยอะเสื้อผ้า ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจาก อินทรานะฮะเดี๋ยวจะไปอีกโซนหนึ่งนะครับ มันก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับเราเรียกประตูน้ำนะ
นี่เลยนะ
วันนี้ไม่รู้จะใช้ชื่อคลิปว่าอะไรดีช่วยตั้งหน่อยนะครับตามติดชีวิตแม่ค้า หรือเปล่านะ ยังไงผู้ถ่ายทำก็จะบรรยายน้อยนะฮะจะไม่พูดแล้วก็แต่จะให้ชมบรรยากาศและ เสียงพูดคุยของพ่อค้าแม่ค้านะครับ
โอ้มาเลเซีย แม่ขอถามว่าป้า
ถ้าเจ๊ปลูกร้านได้จริงๆอะ อะไรคุณอะไรอีก
เราจะไม่เจาะนะฮะไม่ใช่เจาะ อะไรแต่ก็มีราคามีอะไรต่างๆให้ชมนะครับแต่จะไม่เจาะลงลึกว่า ไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะ อ่า โอเค ไปตรงไหน ไปตรงไหน โอเค โอเคครับต่อไปเราก็ จะเดินซอยนรกกันนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาตั้งชื่อซอยนรกอาจจะเป็นความแออัด แล้วก็อาจจะมีพวกสแกมเมอร์อะไรหรือเปล่านะ
转了，
พี่ปุ้ยอยากได้ส่งฟรีใช่ป่ะพี่ปุ้ยเอาไปเลย5 ตัวอ่ะพี่ปุ้ย
นี่ก็200 400.
Premium. Ada nggak ya? Gorengan-gorengan. Bukan. Ya Allah, udah sakit tenggorokan.
เพื่อคนแก่มันอยู่ในซอยเนี้ย
นี่ก็ 200 400.
พอจะเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงตั้งชื่อซอยนรกนะครับความแออัดของพ่อค้าแม่ค้า
เอานะคะ ขาย โอ้พี่หนูว่าไว ฟังมาจากแม่ ฟังมาจากแม่เนี่ยฟัง มาจากแม่หน่อยเร็ว เรียกแม่ฟัง
อย่าง เอาร้านนี่เหรอ
เราจะไปปิดสต็อกบอกไปเนี่ย
เอามาชิมหน่อยนะ เอามาชิมหน่อย แต่ของเราได้ยัง ขายดีขายดี
เอาสองด้วยนะจ๊ะ
ครับ อันนี้ใส่น้ำหวานหรือไม่ใส่
ใส่อ้วนใส่ไหม
อ่า นิดเดียว
ใส่นิดเดียวทั้งสองอันเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ใส่ตรงนี้
ค่อยๆทานนะจ๊ะคุณพี่กล้วยตอนนี้มันจะร้อนมาก
อ๋อเหรอ <laughs>
ไปอย่างสงบเลยยายเข้าใจไหม
ตรงไหนเอานั่งกินตรงไหนได้อ่ะ จะกินก่อนหรือว่าไง
ล้างได้จ้า
อ๋อนี่เหรอ อ๋อเหรอ จะกินแล้วเหรอหรือไง
พี่จะกินไหมอ่ะ ถ่ายไหม
มัน โห มันจะไม่มีเวลาดู ไม่กินจ้ะ จะกินเปล่าหรือว่าไง จะกินเปล่า ก็ไปซื้อสอง อ๋อเหรอ
ไปตามไปไอ้ผ้ามากับคุณมาเนี่ยหอมหอมนวล
บอกให้เดี๋ยวอยากขาย นี่ก็มาขายไม่ได้มาตั้งโชว์
นี่ต้องข้าจะนั่งต้องเข้าไปนั่งข้างใน
โอเค หลังจากที่เราเดินดูการค้าขายย่านประตูน้ำนะฮะ ตอนนี้เราก็ พักนะครับ ทานก๋วยเตี๋ยวกัน สักแป๊บหนึ่ง โอเคก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งมานะจะเป็น เส้นเล็ก เนื้อตุ๋นนะ รสชาติโอเคไหมขอชิมก่อนนะ ผ่านเลยผ่านเลย ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันข้างนอกนะครับ ตอนนี้ ทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ โอเคครับ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้นะอร่อยมาก ดูดิเหลือแต่น้ำนิดเดียว แต่ถ้าจะซดน้ำหมดก็เกรงใจอ่ะนะครับ เดี๋ยวไว้ให้เขาล้างหน่อย นะครับ โอเค ยังไงเราก็ จะได้เวลาเดินทางกันต่อไป จุดหมายปลายทางข้างหน้าเราก็เดี๋ยวพาชมเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ แหล่งค้าขาย เสื้อผ้า หลากหลายมากนะครับ ก็คือถ้าพูดถึงว่าแหล่งเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็นี่เลยนะประตูน้ำของเรานี่เลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าทั้งอยู่ ในกรุงเทพต่างจังหวัดแม้แต่ที่มองเห็นนะครับ ก็จะมีพวกพ่อค้าแม่ค้าจากชาวต่างชาตินะฮะ มาซื้อขายกัน พอสมควรนะ มีความคิดเห็นเช่นไรกับ เขาเรียกซอยนรกนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ไม่น้องเขาอยู่ไอ้นี่เขากำลังเดินเข้าไป เพราะว่าในช่วงนั้นมันเหลือนี่
เสี่ยวหมูแดงกับ
อืม
ทำไมช่วงนี้มีคนแบบ
คุณลุกแล้ว
อะไร
Vlog siya lang. Ano na si Auntie na?
250ค่ะรุ่นที่เป็นปกไม้หมดค่ะ หมดทุกสีรุ่นที่เป็นปกลูกไม้นะหนูไม่แน่ใจว่ามันเหลือรู้สึกจะเหลือกี่สีแล้ว เดี๋ยวต้องดูให้ลูกค้าแต่หน้าร้านไม่มีนะไม่มีของ
ก่อนได้จ้า
ยิ่งเดินนะครับยิ่งเดินเลยยิ่งเดินดูครับเดินเร็วขึ้นมายกมาไว้ก่อน สุดเลยครับหมายการคอนะครับทางด้านตะวันฉาย
ต้องซื้อสัก5ตัวแล้วขอตัวละ150 <laughs> 10 บาทเอง
ปังค่ะปังปุริเย
要换怎么换哪一间啊？不是车子的问题，车子啊。
我觉得人家车子舒服。
对啊，服务态度又好，这样就好了。
他意思说他钱都付了，
对啊。
我真的是不能理解。
Tou ti men soti.
有谁来啊？
สำหรับผู้ได้ทำนะ จะไม่ได้บรรยายนะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศ และการซื้อขายซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับ